สวัสดีครับผมก็กราบสวัสดี ผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมแล้วก็มิตรรักทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับผม กับทรัพย์เจริญพรนะครับพาชมบอนสีสวยๆนะครับผมวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 7 สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2566 นะครับผมขณะนี้เวลานะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 7:30 นนะครับผมของเช้าวันจันทร์นะครับผมเป็นวันทำงานของหลายๆคนนะครับบรรยากาศทาง ที่บุรีรัมย์นะครับผมทางนี้ก็เป็นอากาศแบบครึ้มๆนะครับผมเป็นบรรยากาศที่ ฝนก็เพิ่งหยุดตกไปเมื่อคืนนี้นี่เองนะครับผมนี่นะครับเป็นฟ้าหลังฝนยามเช้าๆนะครับผมกับดอกไม้สวยๆนะครับนี่นะครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมเดินชมแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพามานั่งดูบอนสีสวยๆนะครับผมนี่ก็จะเป็นฮกหลงนะครับผมนี่นะครับสวยงามมากครับ รอบบริเวณบ้านนะครับผมก็จะปลูกทุเรียนนะครับผมทุเรียนก็รู้สึกว่าจะปลายแบบ แห้งๆนะครับผมรู้สึกว่าเขาจะติดเชื้อรานะครับผมนี่นะครับเป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับผมพาเดินชมดอกไม้สวยๆนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยครับผมนี่นะครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผม นี่นะครับ ก็ลองปลูกต้นเงาะดูนี่ก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งนะครับผม นี่นะครับ เป็นหน่อไม้ฝรั่งนะครับผมซึ่งปลูกไว้นะครับผมเพื่อว่ากินหน่อนะครับนี่ต้นเขาก็เริ่มโตแล้วนะครับ โตมากเลยนะครับผม แล้วก็รู้สึกว่าจะมีหน่อเล็กๆนะครับผมก็แล้วแต่ว่าหน่อก็จะเป็นเหมือนหน่อไม้นะครับนี่นะครับผมก็มีหน่อเล็กบ้างหน่อใหญ่บ้างนะครับ ก็แล้วแต่ลำต้นของเขานะครับผมถ้าลำต้นใหญ่เขาก็จะออกหน่อใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นลำต้นเล็กเขาก็จะออกหน่อเล็กนะครับผมเหมือนกอไผ่เลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น ปลูกต้นเงาะไว้นะครับผมนี่นะครับ เงาะก็กำลังสวยนะครับผม ตรงโน้นก็จะเป็นโน่นนะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเนาะเดี๋ยวถ้าไงมีโครงการแบบไหนก็จะ ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมนะครับผม ทางนี้ก็จะเป็นนี่นะครับผมกล้วยไม้นะครับผมกล้วยไม้นี่แนะนำนะครับผม ห้ามปลูกใส่แดดโดยตรงเนาะนะครับผมเขาก็จะมีใบที่ไหม้นะครับผมนี่นะครับทำให้ใบเขาไหม้นะครับ เนื่องจากว่าอากาศร้อนมากนะครับผม ไปดูทุเรียนต้นนี้กันนะครับ ก็ปลูกหลายๆอย่างนะครับผมนานาชนิดนะครับผมเท่าที่เราปลูกได้นะครับ ดูบอนสีก่อนนะครับผมบอนสีต้นนี้นะครับผมก็จะเป็นนี่นะครับเรียกว่าเพชรเจ็ดสีนะครับผมแต่ว่าน้องไม่ค่อยป้ายเท่าไหร่นะครับผมพอน้องป้าย ไม่เยอะนะครับผมก็เลยนำออกมาไว้นอกกระถางนะครับผมนี่นะครับแต่ว่าน้องก็เริ่มป้ายแล้วนะครับผมป้ายแบบนี้นะครับ บอนสีเพชรเจ็ดสีนะครับผม นี่เป็นต้นชะมวงนะครับผมต้นชะมวงนะครับที่กินใบออกเปรี้ยวๆนะครับผมใส่ต้มปลาต้มไก่นะครับผมใส่ได้หมดเลยนะครับต้นนี้ผมก็เพาะเองนะครับผมจากเม็ดชะมวงนะครับผมนี่นะครับน้องก็กำลังแตกยอดออกมานะครับผมนี่นะครับใบของเขานะครับกินกับน้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาร้านะครับผมอร่อยมากเลยนะครับผมสำหรับต้นชะมวงนะครับผมนี่นะครับ นี่ผมก็เพาะเองนะครับผม ใครสนใจบอนสีเนาะนะครับผมก็ทักมาได้นะครับผมต้น เบาๆเนาะราคาเบาๆนี่นะครับผมก็เป็นทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับผมซึ่งผมลองปลูกนะครับลองผิดลองถูกนะครับผมซึ่งแต่ก่อนผมอยู่ระยองเนาะผมอยู่ระยองก็ปลูกได้ เขาออกดอกแล้วนะครับผมต้นโตแล้วแต่ว่าเราย้ายที่อยู่มาใหม่นะครับผมเราก็ไม่รู้ว่าดินที่นี่เป็นยังไงนะครับผมเขารู้สึกว่าจะเป็นดินเหนียวน้องดีแท็กสวัสดีครับผม สวัสดีน้องดีแท็กมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับผมที่แวะมาเนาะน้องชายสุดหล่อนะครับผม น้องดีแท็กนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอบคุณพี่เพื่อนๆเนาะที่แวะเข้ามาชมย้อนหลังนะครับผม <laughs> อาจจะมีพี่เพื่อนแวะมาชมย้อนหลังนี่นะครับผม อันนี้ เป็นบอนสีอะไรเนาะนะครับผมน้องสวยมากเลยนะครับนี่นะครับผมออกใบมาใหม่สวยงามมากเลย เนาะ ก็ พาชมบอนสีพาชมต้นทุเรียนนะครับนี่กำลังสวยนะครับ เนี่ยสวยงามมากครับผม แต่ว่า ปลายของเขาจะแห้งนะครับผมเนื่องจากว่าติดเชื้อราเนาะ แรกๆน้องติดเชื้อรานะครับผมแต่ว่าตอนนี้น้องรู้สึกว่าน้องจะสดชื่นขึ้นแล้วนะครับผมนี่นะครับ ลำต้นบริเวณปุ๋ยคอกนะครับผมเราห้ามใส่ติดโคนต้นนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็บอนสีเหล่านี้ก็จะเป็นบอนสีอยู่นอกตู้เนาะนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมบอนสีอยู่ในตู้สวยๆนะครับผม น้องนีแท็กเป็นยังไงบ้างครับน้องนีแท็กเนาะน้องนีแท็กก็เก่งนะครับผมมีความสามารถ ทำหลายๆด้านนะครับผม ทำ YouTube ด้วยทำ Facebook ด้วย TikTok ด้วยโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศที่บ้านนะครับผมมืดครึ้มนะครับบรรยากาศฟ้าหลังฝนเนาะ บรรยากาศโน่นเป็นทุ่งนานะครับผมทุ่งนา <laughs> ข้างหลังเป็นทุ่งนาสวยงามมากครับ นี่เป็นนี่นะครับผม นี่นะครับ เป็นบอนสีสวยๆเนาะมาอัปเดตกันนะครับผม อัปเดตบอนสีสวยๆนะครับผมเนื่องจากว่าไม่ได้มาอัปเดตหลายวันแล้วนะครับผม ก็ ฝากถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับผมที่ทำช่อง YouTube นะครับผม ใครที่มีช่องหลายๆช่องหรือว่าใครที่มี เวลาไม่พอนะครับผมหรือว่าลงคลิป ไม่สม่ำเสมอนะครับผม แล้ว YouTube เดี๋ยวนี้นะครับผมออกเขาก็เริ่มตัด การสร้างรายได้นะครับผมเนื่องจากว่า ลงคลิปไม่สม่ำเสมอแล้วก็เวลาไม่ถึง 4,000 ชั่วโมงนะครับผมภายใน 1 ปีนะครับถึงแม้ว่าเราจะ มีโฆษณาแล้วก็ตามนะครับผมแต่ถ้าเราไม่ลงคลิปนะครับผมเรา ไม่มีเวลาครบตามที่กำหนดนะครับผมภายในปีหนึ่งต้องมี 4,000 ชั่วโมงนะครับผมเขาคิดเป็นปีเป็นปีนะครับเขาไม่คิดแบบว่าผ่านแล้วผ่านเลยนะครับผม เขาก็จะตัดโฆษณาออกนะครับผมน้องโดนมาแล้วนะครับผมน้องสาว น้อง A โดนมาแล้วนะครับผมA&N นะครับไลฟ์สไตล์นะครับผมโดนมาแล้วนะครับผมโดนปิดการสร้างรายได้นะครับผมเนื่องจากว่าน้องผ่านมาแล้วแต่ว่าน้องไม่ได้ลงคลิปนะครับ น้องไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมปีหนึ่ง365 วันนะครับผมไม่ครบ 4,000 ชั่วโมงเขาก็จะตัดโฆษณาออกให้เราทำใหม่นะครับผมให้เรามาหาชั่วโมงใหม่นะครับ ก็ฝาก น้องๆฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับผมใครที่มีหลายช่องนะครับใครที่มี ช่องทำรายได้แล้วไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผม แล้วเวลาไม่ถึงนะครับผมแนะนำว่าให้ขึ้นมาไลฟ์สดนะครับผมขึ้นมาไลฟ์สดทำเวลาหาชั่วโมงนะครับผมให้ทำเป็นนานๆทีทำก็ได้นะครับผมถึงแม้ว่าเราไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะคลิปเราไม่ปังหรือว่ายอดวิวเราไม่ปังนะครับผมมีแค่ 4-5 วิวหรือว่า10 วิว 20 วิวแบบนี้นะครับผมยังไงก็ไม่ถึง 4,000 ชั่วโมงนะครับถ้าเราไม่ลงเป็นประจำเนาะเขาก็มีการบังคับเนาะบังคับให้เราลงคลิปบ่อยๆเพื่อว่า1แหละมันเป็นผลดีกับเราด้วยนะครับ2นะครับผมมันทำให้เรามีรายได้ด้วยนะครับผม3ทำให้เราติดเป็นนิสัยนะครับผมที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเราต้องทำงานนะครับไม่ว่าเราจะทำงานเป็น ส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำงานกับเป็นบล็อกเกอร์หรือว่าเป็นร้านค้าหรือว่าเป็น creator นะครับผมก็ ต้อง ส่งการบ้านหรือว่าส่งงานนะครับผมตื่นมาทำงานนะครับมันทำให้เรา มีระเบียบนะครับผมในการใช้ชีวิตเนาะก็เขาก็บังคับในทางที่ดีนะครับผมก็แนะนำพี่ๆเพื่อนหรือว่าน้องๆนะครับผมที่กำลัง ทิ้งช่องไปนะครับผมบางคนทำช่องผ่านแล้วมีโฆษณาเข้าแล้วนะครับผมแล้วก็ทิ้งช่องไปทำอย่างอื่นนะครับผมแล้วก็ไม่มาลงคลิปเลยนะครับผมแล้วก็ไม่มาสนใจช่องเลยนะครับผมแล้วก็ทำชั่วโมงไม่ได้ 4,000 ชั่วโมงต่อปีถึงแม้ว่าคุณจะผ่านแล้วคุณก็โดนตัดสิทธิ์นะครับโดนเอาโฆษณาออกโดน งดสร้างรายได้นะครับผมแล้วก็คุณก็ไม่มีโฆษณาคุณก็ไม่มีผู้สนับสนุนคุณก็ไม่มีรายได้นะครับผม ก็ยังไงก็ฝาก ต่อกันไปด้วยเนาะนะครับผมใคร มีเพื่อนที่ไม่ค่อยจะลงคลิปหรือว่าไม่ค่อยจะทำไลฟ์สดนะครับผมไม่ค่อยจะ ลงคลิปแล้วยอดไม่ปังไม่ถึง 4,000 ชั่วโมงนะครับผมยังไงเราก็พยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับก็แนะนำกันไปเนาะ <coughs> ก็ประสบการณ์นะครับผมคนที่มีประสบการณ์ก็มา เล่าให้ฟังเนาะนะครับเขาก็มาขอความรู้ขอความคิดเห็นนะครับผมแบ่งปันกันไปนะครับผมใครที่ได้ มีความรู้อะไรกฎใหม่ก็มาเยอะแยะมากมายนะครับผมในวันนี้ก็ <laughs> มาอัปเดตที่จริงมาอัปเดตบอนสีนะครับผมก็มาเล่าเรื่องYouTube นิดๆหน่อยๆเนาะนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราปิดการ คุยเรื่อง YouTube นะครับผมเรามาคุยเรื่องบอนสีกันก่อนเนาะนะครับผมวันนี้นะครับ ก็มีบอนสีมาอัปเดตนะครับผมเพราะว่าบอนสีแต่ละต้นนะครับผมสวยงามมากครับผมยิ่งหลวงตาเมืองนะครับผมโอ้ยนี่นะครับ ผมไม่อยากจะพูดเลยนะครับผมฟอร์มกอน้องสวยมากนะครับผมดู ใบนี้สีชมพูสวยงามมากครับผมดูนะครับ ดูเม็ดสีครับผม นี่นะครับผมใบทุกใบด่างทุกใบนะครับผมสวยงามทุกใบออกมาล่าสุดนี่ก็ด่างแดงนะครับผมสวยงามมากครับ แล้วก็มีนี่นะครับผมเพชรพระนครนะครับผมเพชรพระนครนะครับ สวยงามมากครับผม ผมรอใบนี้มานานแล้วนะครับผมนี่นะครับ น้องด่างแดงสวยจริงๆครับผม นี่เนาะ นี่นะครับผมสวยงามออกดอกแล้วนะครับผมนี่ดอกของเพชรพระนครนะครับออกมาพร้อมต้นผักหวานนะครับผม นึกว่าอีลอกดอกกระเจียวแล้วก็ผักหวานนะครับผม <laughs> อยู่คู่กันนะครับผมเวลาที่เขามีผักหวานแล้วก็ออก พวกอีลอกอะไรประมาณนี้เขาก็จะออกพร้อมกันเนาะนะครับ นี่นะครับผมเป็นบอนสีที่ สวยๆนะครับผมมาอัปเดตกันนะครับแต่ว่าสวนผมนะครับผมยังมีตู้ไม่เยอะเนาะนะครับผมก็ไม่มีงบประมาณในการสร้างตู้นะครับผมแล้วก็ยังไม่มุงสแลนนะครับผมสแลนก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมทำเล็กๆน้อยๆไปก่อนเนาะ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีงบนะครับผมหรือว่าชอบ จริงๆก็ชอบแหละนะครับผมก็แต่ว่า การลงทุนมันก็ต้องใช้งบเยอะนะครับผมแล้วก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับผมไม่ว่าเราจะทำช้าทำไวมาทีหลังเขาไงก็ใจมันรักนะครับผมยังไงก็ต้องทำนะครับผมในวันข้างหน้าถ้าเรามีเงินเราก็ทำเนาะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีเราก็มีเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะครับผมทำแต่พออยู่ได้นะครับมุงสแลนนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ ใส่บอนสีไว้นะครับผมตัวไหนตัวเทพตัวไหนตัวสวยนะครับผมหนึ่ง นะครับผมถ้าเรามีตู้อบแบบนี้นะครับ 1กันแมลงนะครับผม2เราสามารถใส่น้ำไว้ได้นะครับผมใส่น้ำไว้แบบนี้เนาะโดยที่เราไม่ต้องมาลดน้ำนะครับผมเขาก็จะชุ่มฉ่ำตลอดนะครับเห็นไหมครับดินเขาก็จะดำสวยงามอยู่ตลอดนะครับผมนี่นะครับ เขาก็จะดำสวยงามอยู่ตลอดแล้วก็ใบของเขานะครับผมใบน้องเขาจะสวยนะครับผมนี่นะครับดู ฟอร์มกอหลวงตาเมืองครับผมนี่นะครับ หลวงตาเมืองนะครับผมสวยงามมากครับผม หลวงตาเมืองกับอาจารย์เมืองไม่เหมือนกันนะครับผมหลวงตาเมืองนี่จะ เขาจะสวยกว่าอาจารย์เมืองนะครับผมซึ่งอาจารย์เมืองนี่นะครับผมเขาก็จะ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับแต่ว่าคล้ายๆกันนะครับเขาก็เลยแต่งชื่อให้เป็นอาจารย์เมืองนะครับผมแต่ว่า ต้นฉบับของเขาจริงๆเป็นของอาจารย์เป็นของหลวงตาเมืองนะครับผมซึ่งเป็นผู้ผลิตสายพันธุ์หลวงตาเมืองนี้ออกมานะครับผมผลิตสายพันธุ์นี้ออกมานะครับเป็นของหลวงตาเมืองนะครับแต่ว่าอีกต้นหนึ่งนะครับผมเขาก็เลยไปขอชื่ออีกต้นหนึ่งที่มันคล้ายๆกันนะครับผมออกมาจากหลวงตาเมืองเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นลูกของหลวงตาเมืองแหละนะครับแต่เขาก็เลยตั้งชื่อว่าอาจารย์เมืองนะครับผมก็เป็นอาจารย์เดียวกันนะครับแต่ว่าความสวยผมบอกตามตรงเลยว่า <laughs> สวยทั้งคู่นะครับผมแต่ว่าถ้าให้ผมชอบนะครับผมชอบหลวงตาเมืองมากกว่านะครับผมเพราะว่าน้องเขามีความสวยงามนะครับนี่นะครับผม นี่นะครับ ใบสีชมพูสวยนะครับผมแล้วก็ โอ้ นี่นะครับผมณเมืองนนท์ก็สวยนะครับผมแต่ถ้าณเมืองนนท์บ้านไหนเป็นฟอร์มแบบนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ นี่นะครับผม ฟอร์มแบบด่างแดงแบบนี้นะครับผม ถือว่าสวยงามนะครับ จริงแล้วหน้านี้ก็เป็นหน้าฝนเนาะเป็นบอนสีที่เขาชอบหน้านี้อยู่แล้วนะครับผมซึ่งเขาจะเจริญเติบโตดีในช่วงหน้าฝนนะครับบอนสี นี่เป็นรักเอยนะครับผมรักเอยเนาะนี่นะครับผม รักเอยต้นนี้นะครับผมเขาด่าง สวยแบบนี้นะครับผม แนะนำว่ารักเอยอย่าเอาด่างเยอะแบบนี้นะครับผมถ้าด่างเยอะๆแบบนี้น้องจะเลี้ยงยากหน่อยนิดนึงเนาะฟอร์มเขาก็ใบจะทิ้งใบง่ายนะครับผมรักเอยเนาะแล้วก็รักเอยต้นนี้ก็เปิดราคาอยู่นะครับผมที่250 บาทนะครับผมรักเอยต้นนี้นะครับผมราคาเบามากนะครับผมนี่นะครับ ราคา 150 บาทนะครับผมรักเอยต้นนี้ดูใบล่าสุดนะครับผมอุ้ยเหลืองสวยนะครับผมนี่นะครับผมนี่ต้นแม่ของเขานะครับนี่นะครับผมต้นแม่เนาะ นี่คือต้นแม่นะครับผมต้นแม่แล้วอันนี้เป็นต้นลูกนะครับผมเนี่ยผมแยกหน่อออกมานะครับผมเนี่ยแยกหน่อออกมานะครับ นี่เป็นลูกของเขานะครับผมรักเอยเนาะโอ้สวยงามมากครับผม สวยงามบอกไม่ถูกเลยนะครับนี่ลูกก็สวยเหมือนแม่เลยนะครับผมแรกๆอาจจะมีใบสีเขียวแบบนี้ดีมากๆเลยนะครับผมแต่ถ้ารักเอยแรกๆเขาออกมาเป็นด่างเทพเลยนะครับผมน้องจะเลี้ยงยากนะครับแล้วก็โตช้านะครับผม นี่นะครับ สวยนะครับผมรักเอยเป็นบอนสีที่สวยมากเลยนะครับผมแม่กุสุมาเนาะ เนี่ยใบล่าสุดดูสวยนะครับผม ความสวยนี่แบบ พูดไม่ถูกเลยนะครับผมว่าสวยมากๆเลย แล้วก็ดารานพรัตน์นะครับผม ฟอร์มนี้มีใครให้ไหมเนาะนี่นะครับผม ฟอร์มแบบนี้นะครับผม มีใครให้ใจบ้างเนาะนะครับผมสวยมากครับผมดารานพรัตน์นะครับ เนี่ยนะครับผม น้องเป็นฟอร์มกอนะครับผม แล้วก็ รู้สึกว่าน้องจะมีหน่อเยอะแล้วนะครับนี่นะครับผมแต่ว่าน้องแออัดไปหน่อยนะครับผม น้องแออัดดูแออัดไปหน่อยเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงเราทำตู้อีก สัก10ตู้เป็นไง <laughs> อีกสัก10ตู้ผมก็จะได้แบบ แยกย้ายกันออกไปแบบว่า จัดให้มันสวยๆเนาะนะครับ จะได้ดูแบบสะอาดหูสะอาดตานะครับผม เรามาดูรัตนรุ่งเรืองกันบ้างนะครับผมอ้าวรัตนรุ่งเรืองนะครับผมนี่สวยงามนะครับ รัตนรุ่งเรืองนะครับผม ตอนนี้ก็แบ่งปันอยู่นะครับผมราคาเบาๆนะครับผม250 บาทนะครับผมนี่นะครับใครสนใจเนาะรัตนรุ่งเรือง250 บาทนะครับผม ใครสนใจนะครับ250 บาทนี่เป็นราคารวมส่งเด้อนะครับผมใครสนใจก็ทักมาได้นะครับที่ 0948709730 นะครับผม ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผมราคาเบาๆนะครับแบ่งปันกันไปเลี้ยงเนาะรัตนรุ่งเรืองเดี๋ยวไปดูต้นแม่เนาะอันนี้ต้นลูกนะครับผมเนี่ยนี่ผมแยกหน่อทั้งหมดเลยนะครับจริงๆแล้วว่าจะทำเป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดเลยนะครับผมนี่นะครับผมรัตนรุ่งเรืองนะครับ เห็นไหมครับสวยงามมากครับผมนี่มีใบแต่ว่าเขายืดเนาะเพราะว่ามันเป็นหน่อนะครับผมใบเขายืดสูงนะครับผมก็เลย เด็ด2ใบนี้ออกนะครับที่เขายืดๆแล้วเขาสร้างใบใหม่ขึ้นมานะครับผมในฟอร์มของเบบีนะครับผมในฟอร์มของต้น แยกหน่อออกมาเนาะในฟอร์มใบที่ไม่สูงมากนะครับผมก็เด็ดใบสูงออกนะครับผมเนื่องจากว่าจะทำให้บอนสีนะครับผมเขาแข่งกันยืดนะครับผมเนี่ยยืดแบบนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับถ้าเขาได้แสงไม่เพียงพอนะครับผมใบเขาจะยืดหาแสงนะครับผมเห็นไหมครับ ใบเขาจะยืดหาแสงแข่งกันแต่ถ้า เขาได้แสงเพียงพอนะครับผมทรงใบทรงพุ่มนะครับผมเขาก็จะสวยนะครับผมทรงใบทรงพุ่มเขาก็จะเป็นพุ่มที่สวยงามนะครับผมเขาก็จะ ใบ ขึ้นสม่ำเสมอกันนะครับผมใบไม่สูงจนเกินไปนะครับเพราะว่าเขาไม่ยืดหาแสงเนาะใบเขาก็จะขึ้นพร้อมเพรียงกันนะครับเนี่ยนะครับผมรัตนรุ่งเรืองเดี๋ยวพาไปดูต้นแม่รัตนรุ่งเรืองเนาะนี่ต้นแม่นะครับผม นี่ต้นแม่นะครับโอ้ยสวยงามมากครับผมต้นแม่นะครับผม นี่ต้นแม่ของรัตนรุ่งเรืองนะครับผมที่ผมแบ่งปันเมื่อกี้นี่เนาะนะครับผมราคา เบาๆนะครับผมแต่ถ้าเป็น ใน ที่อื่นนะครับผมสวนอื่นอาจจะอยู่ที่ราคาประมาณสัก350ถึง450ได้นะครับผมสำหรับรัตนรุ่งเรืองสวยๆนะครับผมฟอร์มแบบนี้นะครับผมฟอร์มแบบนี้เนาะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้นะครับผมอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก350ถึง400นะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็จะขึ้นหลายใบกว่านี้นะครับผมพอดีผมเด็ดใบออกนะครับเห็นไหมครับ เด็ดใบทิ้งนะครับเนื่องจากว่าผมแยกหน่อออกมาแล้วก็ใบนั้นอ่ะเขาสูงกว่าเพื่อนนะครับผมเพราะว่า บอนสีที่แยกหน่อออกมานี่นะครับผมใบเขาจะมีก้านที่สูงนะครับผมเนื่องจากว่าเขาได้รับสารอาหารจากแม่ของเขานะครับผมเขาก็จะยืดใบผิดปกตินะครับแต่ถ้าเขามาลงเป็นฟอร์มกอในกระถางของเขาแยกหน่อออกมาแล้วนะครับผมเขาก็จะนี่นะครับผมใบปกตินะครับผมใบเขาจะยืดปกตินะครับใบเขาไม่สูงมากจนเกินไปนะครับผมนี่นะครับใบเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เด็ดใบที่สูงๆทิ้งนะครับผมเห็นไหมครับ นี่นะครับผม ก็แบ่งปันอยู่นะครับผมต้นละ250 บาทเนาะแต่ว่า มีใบยังไม่เยอะนะครับผมแต่ว่า ยังไง ก็ฟอร์มสวยแน่นอนนะครับผม1,000,000%รับประกันนะครับผม <laughs> รับประกัน1,000,000%นะครับว่าสวยแน่นอนนะครับ นี่นะครับผมก็มาแบ่งปันบอนสีเล็กๆน้อยๆนะครับผม แล้วก็มี นี่นะครับผมเป็นสาวนครชัยศรีเนาะนะครับผม นี่นะครับผมแบ่งปันนะครับผมนี่สาวนครชัยศรีก็สวยนะครับผม ราคา150 บาทนะครับผมนี่นะครับ150 บาทเนาะสาวนครชัยศรีนะครับผม ไปดูแม่หน่อยเนาะนี่แม่ของเขานะครับ แม่ก็สวยมากนะครับผมนี่นะครับผมต้นแม่นะครับ นี่นะครับผม ด่างสวยๆเลยนะครับผมนี่นะครับ นี่ใบ สวยมากครับผมสาวนครชัยศรีนะครับ แล้วก็ใครอยากได้ต้นไหนหรือว่าใครอยากสนใจ ต้นไหนนะครับผมก็ทักมาได้สอบถามมาได้ราคาเบาๆเนาะแบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับผมชมแล้วมีความสุขนะครับสร้างความสุขให้กับ เราเองนะครับผม <coughs> การเลี้ยงบอนสีช่วยได้หลายอย่างนะครับผม ช่วยทั้งทำให้เรา มีความสุขนะครับผมในการเพาะเลี้ยงแล้วก็ช่วยให้เรา มองเห็นสีสันของใบบอนนะครับผมทำให้ตาไม่บอดสีด้วยนะครับผมแล้วก็ช่วยคลายเหงาคลายเครียดนะครับโรคซึมเศร้านะครับผมช่วยได้หลายอย่างเลยนะครับสำหรับการเพาะเลี้ยงบอนสีนะครับผม ใครที่เหงาๆเศร้าๆนะครับผม <laughs> อกหักบ้างอะไรบ้างนะครับผมดีกว่าไปกินเหล้านะครับผมซื้อบอนสีไปเพาะเลี้ยงดูนะครับผมอาจจะทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็มีความสุขนะครับผมอาจจะคิดถึงแฟนอยู่อาจจะหายเลยก็ได้นะครับ <laughs> โอเคครับผมเนาะ พี่เพื่อนๆนะครับผมคนไหนอยากได้ ต้นไหนสายพันธุ์อะไรก็สอบถามมาได้บอนสีที่สวนอาจจะรกหน่อยนิดนึงเพราะว่าผมชอบแบบว่าให้มันคะสีสันกันเยอะๆแบบนี้นะครับผมมองแล้วมันดูสวยงามดีนะครับ นี่นะครับผมสีสันของใบบอนเนาะทำให้เราชมแล้วมีความสุขเนาะ อันนี้ตับรามเกียรติ์นะครับผมเป็นเบญจรงค์น้ำทองนะครับผมนี่ใบน้องสวยงามนะครับผม ดุจดังกินนรีนะครับผมสวยงามมากนะครับ ลายแบบนี้เนาะโอ้สวยจริงๆครับผม ลวดลายนะครับสวยงามมาก ไม่มีที่ติเลยนะครับผม ธรรมชาติแบบสร้างมาให้มีสีสันที่แบบลงตัวมากครับ นี่นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะไม่รบกวนพี่ๆเพื่อนๆนานนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกคนนะครับผมที่แวะมาเป็นกำลังใจนะครับผมใครที่แอบอยู่หรือว่าไม่ได้ลงมาสวัสดีนะครับผมก็ต้องขอบพระคุณจากใจจริงนะครับผมขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองปลอดโรคปลอดภัยร่ำรวยตลอดไปนะครับผมไลฟ์นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ